สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะครับในช่วงทำมาหาแดกนะวันนี้เรากลับมากับรถคันหนึ่งที่จะต้องร้องว่าฮะอะไรนะแม่งวิ่งเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเอง ตอนนี้นะผมอยู่กับเจ้า mini cooper นะครับคันนี้เป็นรถ signature ของ สามร้อย Garagelife Showroom นะครับเพราะหลายๆคันที่เข้ามาก็มีการจบจองจบจองจบจองกับคันนี้นะครับผมโคตรภูมิใจเสนอเลยรถคันนี้นะครับผมเข้าไปซื้อและตีราคาที่ศูนย์มิลเลนเนียมออโต้แท้ๆเลยรับประวัติเนี่ยอยู่ที่ศูนย์เลยคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้น และรถคันนี้นะครับ service rack อะไรทุกอย่างแล้วที่มันถึง due แบบว่าที่มันจอดนานอะไรเงี้ยจัดการให้หมดแล้ว ตัวรถนะครับคันนี้ปี สองพันเจ็ด มือเดียวออกห้าง book service ทุกอย่างครบนะครับเปิดราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ แปดแสนถึงแปดแสนห้าหมื่น อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับยอดการผ่อนเนี่ยอาจจะมีปรับเปลี่ยนได้อย่าเอามายึดเป็นในนี้นะครับอยู่ที่เครดิตของลูกค้าด้วยรถคันนี้นะครับสีแดงเดิมจากโรงงานทุกอย่างคือแม่งเดิมอ่ะแม่งสวยไม่ต้องพูดอะไรเยอะเอาเป็นว่าวันนี้คุณมาซื้อผมออกรถได้เลยอ่ะคือพร้อมโคตรๆพร้อมมากน้ำมันถ่ายแล้วอะไรทุกอย่างถ่ายมาแล้วทุกอย่างทำหมดแล้วนะครับโดยรอบสีแดงเดิมสีสันสวยทั้งคันไม่มีริ้วรอยโลโก้ต่างๆเพิ่งใส่ใหม่ทุกอย่างคือตกแต่งมาเรียบร้อยหมดแล้วน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ทำแล้ว rack ทุกอย่างทำแล้วไม่มีจุดไหนให้ติเลยรถคันนี้นะครับยางใหม่สี่เส้นล้อกล้วยทุกอย่างทำใหม่หมดเจ้าของโคตรของโคตรรักษาเลยคือโคตรภูมิใจเลยได้ขายรถแบบนี้นะครับภายในไม่มีรอยเลยอะสติกเกอร์ยังอยู่ครบเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โล book service อยู่ครบหมด member card ทุกอย่างอยู่ครบหมดไม่ต้องสะบดอะไรไม่ต้องพูดอะไรรถมันสวยด้วยตัวมันเองรถมันขายด้วยตัวมันเองนะครับให้รถมันเนี่ยเล่าเรื่องมันเองดีกว่าคันนี้หลังคาขาวสีแดงรถเบาะหนังแท้จากโรงงานพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้เป็นเครื่องเทอร์โบแล้วคันนี้เรามาดูในโซนของด้านหลังดีกว่ามีสปอยเลอร์หลังโลโก้ทุกอย่างครบสติ๊กเกอร์มิเลเนียมออโต้ยังใสๆดูเลยแล้วก็ดูนี่นะครับสวยกิ๊บมือป่งมือเปิดคือแบบไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะไม่อยากอวยไม่ต้องพูดเยอะเอาเป็นว่าถ้ามาไม่สวยไม่ต้องซื้อเลยคันนี้แถมตังค่าน้ำมันกลับให้ ห้าพัน ด้วยถ้ามาไม่สวยอย่างที่พูดนะเราไปดูของห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างห้องเครื่องนะครับคันนี้เป็นเครื่องเทอร์โบละ พันหกร้อย ซีซีเทอร์โบ ดูดิ ไม่ต้องพูดอะไรทุกอย่างมันแบบสวยฝาโปงฝาโปงไม่มีแกะห้องเครื่องนี่ใหม่กิ๊บคือไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะรถมันสวยสมบูรณ์ดีกว่าเอางี้ดีกว่าคือผมไม่อยากอวยอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็บอกหมดแหละแต่คันนี้มันสวยจนผมไม่อยากจะรีวิวเลยเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าผมอวยในการขายของรถคิดง่ายๆนะครับ mini cooper ปี ศูนย์เจ็ด เป็นตัว S Turbo เรียบร้อยแล้วออปชั่นเนี่ยที่ศูนย์ก็ค่อนข้างที่จะเต็มออกห้างสองล้านกว่าคันนี้นะครับปี ศูนย์เจ็ด ราคาเปิดเลยอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ แปดแสนถึงแปดแสนห้าหมื่น อยู่ที่เขตของลูกค้านะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยฟรี warranty หนึ่งปีหรือหนึ่งหมื่นกิโลเครื่องเกียร์และส่วนเครื่องมือต่างๆพร้อมสไลด์ออนฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยบริษัท จี พี เอส เป็นบริษัทกลางที่เข้ามาดูแลรถเราตรวจสอบรถเก่าก่อนออกรถไม่ผ่านก็ต้องทำให้มันทุกอย่างต้องทำให้มัน แต่เวลาที่มันมีรถส่งรถเสียคุณโทรไปหามันได้เลย เพราะว่ามันเป็นคนดูแลรถแล้วผมจ่ายค่า warranty ให้มันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเป็นบริษัทกลางที่ดูแลเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มนะครับแล้วรถคันนี้นะฮะยังฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่อง และเรายังการันตีตัวรถคันนี้ไม่ว่าไม่มีการชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับทางเรายินดีซื้อคืนในจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก สองแสน บาทต่างหากนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะติดต่อเลยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 หรือ Line Official Showroom at sign สามศูนย์ underscore Garagelife มีแอดด้านหน้า ก่อนจากนี้อย่าลืมฝากกด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับคุณจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเราไม่ว่าจะเป็นรู้ไว้ไม่โง่ทำมาหาแดกพาไปแซดนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจพวกเรานะครับง่ายๆเองไม่ต้องโอนตังหรือโอนอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องนะครับแค่พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไรแฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม champ300 ไปก่อนนะครับสวัสดีครับไม่อยากพูดอะไรเยอะปี ศูนย์เจ็ด หมื่นเก้าพัน โลหาที่ไหนประวัติศูนย์ครบที่มิเลเนียมด้วยนะครับ